กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้นสุดลูกหูลูกตา มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองสีหนคร เจ้าชายของเมืองนี้ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม ราวกับเทพนิยาย ราวกับภาพวาดตัวพระในวรรณคดีก็ไม่ปาน ความงามของพระองค์ขจรขจายไปจนทั่วสามโลก ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์ บาดาล และสวงสวรรค์ เหล่ามนุษย์ อมนุษย์ ยักษ์ หรือแม้แต่นางฟ้านางสวรรค์ ก็ต่างหลงไหลได้ปลื้มในพระพักตร์ของเจ้าชายอย่างถ้วนทั่วทุกตัวตนเลยทีเดียว เจ้าชายมีพระนามว่าเจ้าชายสีหราช วันหนึ่งพระองค์อยากจะเสด็จไปประพาสในป่า จึงได้สั่งให้ข้าราชบริพารจัดเตรียมข้าวของจนพร้อมสรรพ แล้วจึงออกเดินทางในเวลาต่อมานั่นเอง พอเดินทางได้สักระยะก็มาถึงภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาลูกนั้นมีนามว่าภูเขาตะมุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางฟ้าตะมินั่นเอง หลังจากที่นางฟ้าตะมิได้เห็นใบหน้าที่งดงามหล่อเหลาของเจ้าชาย นางก็เกิดผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของเจ้าชายขึ้นมาทันที แต่ติดตรงที่ว่านางฟ้าตะมิทราบข่าวมาว่าเจ้าชายสีหราชเป็นคนที่ถือเนื้อถือตัว เจ้ายศเจ้าอย่าง ถือศักดิ์ถือสิทธิ์เป็นที่สุด แถมยังมีจิตใจที่ไม่โอบอ้อมอารีอีกด้วย นางฟ้าตะมิจึงได้รอโอกาสให้ถึงเวลาพลบค่ำ รอให้บรรดาข้าราชบริพารทุกคนเข้านอนกันจนหมดสิ้น นางจึงได้ถือโอกาสนี้เข้ามาหาเจ้าชายสีหราช และเพื่อความมั่นใจ นางฟ้าตะมิก็ได้ใช้เวทมนต์สะกดทัพให้กองทัพของเจ้าชายสีหราชได้อยู่ในภวังค์อยู่ในความฝันตลอดราตรีนี้นั่นเอง และในขณะที่นางฟ้าตะมิเดินมาถึงที่ประทับของเจ้าชายสีหราช ทันทีที่นางเห็นใบหน้าของพระองค์ นางก็เกิดแฮปปี้เป็นที่สุด ใบหน้าของนางแสดงถึงความเบิกบาน ยิ่งอยู่ใกล้ๆ นางยิ่งหลงไหลได้ปลื้มในหน้าตาของเจ้าชายสีหราชเป็นที่สุด และด้วยความที่นางฟ้าตะมิเกิดความสงสัยว่าเจ้าชายสีหราชจะเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยใจคอแบบที่คนกล่าวขานไว้จริงหรือเปล่า นางจึงได้เนรมิตร่างกายตัวเองเป็นนางฟ้าแก่ๆ เพื่อมาเข้าเฝ้าเจ้าชายสีหราช
กราบบังคมทูลเพคะเจ้าชาย
หลังจากที่เจ้าชายได้ยินเสียงคนแก่ พระองค์ก็ตกใจสะดุ้งตื่นจากการบรรทม เอ้า เจ้าคือใครเนี่ย เข้ามาได้ยังไงอ่ะ ทำไมถึงได้แก่งอม หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว แต่แต่งตัวสวยแบบเนี้ย เจ้าเป็นคนแก่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้านางสวรรค์ เห็นว่าพระองค์หน้าตาหล่อเหลาสวยงาม ก็เลยจะมากราบการทำความรู้จักกับเพคะ
ทหาร ทหาร ไปไหนกันหมดเนี่ย มีคนมาถึงที่ประทับของเรา ยังไม่มีใครรู้ตัวอีกเหรอเนี่ย ทหาร ทหารไม่หน่อยสิ
ไม่ต้องเรียกหรอกเพคะ หม่อมฉันน่ะท่องมนต์สะกดทัพ ตอนเนี้ยข้าราชบริพารของพระองค์อ่ะอยู่ในภวังค์ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นหรอกเพคะ
แล้วเจ้าต้องการอะไรอะนางฟ้า
เนี่ยก็เห็นว่าพระองค์อ่ะเดินผ่าน เห็นว่าหน้าตาหล่อเหลาสวยงาม หม่อมฉันเป็นนางฟ้านานเหลือเกินแล้วว่าไม่มีใครผ่านมาทางนี้เลย ผ่านมาก็มีแต่พวกกระเลวกระลาดหน้าตาถูอีตู้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ พระองค์อ่ะหล่อเหลาสวยงาม ผ่านหน้ามาอีฉันก็เกิดผูกจิตสมัครรักใคร่ เจ้าชายเพคะ เป็นผัวของหม่อมฉันได้หรือเปล่าอ่ะ
เอ้ย อยู่ดีๆมาพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เจ้าไม่เจียม body เลยอะแก่ก็แก่ เป็นนางฟ้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนางฟ้าบ้าบอคอแตกอะไรถึงไม่สามารถเนรมิตร่างกายตัวเองให้สวยงามได้อะ
ก็สวยจริงๆอะสวย เพียงแต่อยากมาลองใจว่าเจ้าชายเป็นคนดีหรือเปล่าอ่ะ ก็เลยมาในร่างคนแก่ ผิดหวังเหลือเกินอ่ะ เจ้าชายปากไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เหยียดคนด้วย ไม่ค่อยให้เกียรติคนแก่เลยอ่ะ
เอ้า ก็เราไม่รู้จักเจ้านี่ อยู่ดีๆอ่ะ เจ้าก็บุกมาถึงห้องบรรทมของเรา บ้าหรือเปล่าเนี่ยแอปแป้ ออกไปเดี๋ยวนี้เถอะ ออกไปซะ เราไม่ต้อนรับเจ้าอ่ะ
อุ้ย เราอ่ะคือนางฟ้าตะมิ ผู้ครอบครองภูเขาตะมูแห่งเนี้ย ที่ที่พระองค์บรรทมอยู่ รวมไปถึงข้าราชบริพารของพระองค์พักอาศัยอยู่ในเขตปกครองของหม่อมฉันทั้งหมดเลย พระองค์จะปากดีแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมเราจะพูดไม่ได้ ก็ในเมื่อเราอ่ะไม่ได้สนใจเจ้าอ่ะ เจ้าเป็นใครก็ไม่รู้ว่าเป็นนางฟ้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ นางฟ้าอะไรสภาพแบบเนี้ย
โธ่เจ้าชายอะไรอย่าเหยียดหยามคนเหลือเกินเนี่ยอะอีฉันต้องทำยังไงพระองค์ถึงจะเชื่อ ว่าอีฉันเป็นนางฟ้าจริงๆอะฮะ
ก็ถ้าอย่างนั้นเจ้าอ่ะก็เนรมิตอะไรสักอย่างสิ เอาให้เราเห็นจะจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อด้วยนะ เราถึงจะยอมเชื่อ ได้หรือเปล่าล่ะ นางฟ้า
ได้ ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันน่ะนึกโกรธแค้นชิงชังพระองค์เหลือเกิน พระองค์อ่ะดูคนแค่ภายนอก เห็นคนที่ด้อยกว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า พระองค์อ่ะคิดผิดเลยพระองค์อ่ะไม่มีทศพิธราชธรรม เสียใจจริงๆที่เมืองของพระองค์อ่ะจะต้องมีเจ้าชายที่เติบใหญ่ขึ้นมาเป็นพระราชาอย่างพระองค์ เอาละถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะสั่งสอนพระองค์ให้รู้จักที่ต่ำที่สูงให้รู้จักให้เกียรติคนยากไร้ให้มีเมตตากรุณาต่อผู้ที่ด้อยกว่าหม่อมฉันจะขอสาปพระองค์ให้มีหน้าตาอัปลักษณ์เป็นคนจันทานเสื้อผ้าขาดรุ่งลิ่งโอมเพียงเพียงเพียง
สิ้นคำของนางฟ้าตมิปรากฏว่าเจ้าชายสีหราชร่างกายของพระองค์ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป จากผิวที่ดูสวยงามตอนนี้ก็ช่างดำคล้ำและแถมแตกกร้านอีกด้วย ร่างกายค่อยๆหดเล็กลงไม่มีความสง่างามเหมือนเช่นแต่ก่อน แถมใบหน้าของพระองค์ก็ยังเต็มไปด้วยตุ่มกระและสิวฝ้าราคีไม่มีความใสกระจ่างดังเช่นแต่ก่อน พูดง่ายๆว่าร่างของเจ้าชายสีหราชในตอนนี้ได้มาลายหายสิ้นแล้วเหลือเพียงแค่ร่างกายของชายขอทานในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันเท่านั้น แต่ก็หน้าตาไม่เหมือนกับเจ้าชายสีหราชเลยสักทีเดียว เจ้าทำอะไรเราเนี่ยทำไมร่างกายของเราถึงได้แปลกๆอ่ะ
ดูนี่ รู้หรือเปล่า ว่าข้าทำอะไรพระองค์อ่ะ
เจ้าทำอะไรเราอะนางฟ้าตมิ
ถ้าอย่างนั้นก็ส่องดูที่น้ำนั่นสิน้ำในตุ่มอ่ะท่านก็จะรู้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
หลังจากนั้นเจ้าชายสีหราชก็ค่อยๆบรรจงส่องหน้าไปที่ตุ่มน้ำปรากฏว่าภาพที่ปรากฏต่อหน้าของพระองค์นั้นเป็นผู้ชายหน้าตาซูบโทรมหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวหาความสวยงามไม่ได้เลยไม่ได้เหมือนหน้าตาของเจ้าชายสีหราชผู้มีสิริโฉมงดงามอีกต่อไป ใครอะนี่หน้าของใครเจ้าเอาหน้าใครมาใส่ที่ตัวเราอะฮะนางฟ้า
ก็ หน้าพระองค์นั่นแหละพระองค์จะได้รู้ข้าขอสาปให้พระองค์เป็นขอทานเร่ร่อนร่อนเร่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรักแท้ หากเมื่อไหร่พระองค์อายุครบ25 ปีแล้วยังไม่เจอรักแท้ก็ขอให้พระองค์มีสภาพแบบนี้ตลอดไปอ่ะ <laughs> ถ้าหากว่าสำนึกได้และจะเกิดรวบลัดตัดตอนไม่อยากจะเป็นขอทาน พระองค์อ่ะเสนอตัวเป็นผัวของอีฉันตอนเนี้ยอีฉันก็จะเมตตาถอนคำสาปให้เอาหรือเปล่าเล่า
ไม่ เราไม่เอาอ่ะ เราจะต้องมีอะไรกับนางฟ้าแก่ๆสภาพบูบี้บูบี้อย่างเจ้าอ่ะเรายอมหน้าตาอัปลักษณ์ยอมอยู่ในสภาพขอทานแบบนี้ตลอดชีวิตดีกว่า
ไอ้อะไรวะเนี่ยปากดีเหลือเกินเจ้าชายเมื่อย โกรธเหลือเกินเนี่ยเป็นนางฟ้ามาตั้งนานไม่เคยมีใครดูถูกขนาดนี้เลยโอมเพียงข้าขอสาปพระเจ้าชายสีหราชเป็นบ้าใบ้ไม่สามารถพูดได้จนอายุครบ25 ปีหากเจอรักแท้เมื่อไหร่คำสาปของข้าทั้งหมดก็ขอให้เป็นโมฆะเพียงเพียงเพียง
หลังจากที่พูดจบนางฟ้าตะมิก็เหาะขึ้นฟ้าแล้วก็หายวับไปกับตา ส่วนเจ้าชายสีหราชก็ตกใจมากรีบตะโกนเรียกนางฟ้าตะมิทันที
แบะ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 
พระองค์ตกใจหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะไม่ว่าพระองค์จะตะโกนยังไงก็ไม่มีเสียงออกจากลำคอของพระองค์เลย เป็นเสียงเพียงแค่คนบ้าใบ้ร้องแบะแบะแบะออกมาเท่านั้นเอง เจ้าชายสีหราชพระองค์ทรงกำลังมึนงงในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ในใจหนึ่งก็คิดว่าหรือนี่อาจจะเป็นความฝัน ถ้าหากว่าพระองค์ล้มตัวลงนอนอีกสักครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเหตุการณ์ทุกอย่างก็คงจะกลับมาสู่สภาวะปกติตามเดิม คิดได้เช่นนั้นแล้วเจ้าชายสีหราชจึงล้มตัวลงนอนอีกครั้ง จนเช้าวันต่อมา เจ้าชายสีหราชก็ต้องสะดุ้งตกใจสุดชีวิตเพราะว่ามหาดเล็กคู่พระทัยของเจ้าชายสีหราชได้ทำการปลุกเจ้าชายขึ้นมา แถมการปลุกของเขากับใช้เท้าถีบไปเต็มๆ
แบะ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 
ไอ้บ้าใบ้มึงมาทำอะไรที่ที่นอนของนายกูเนี่ยมึงเป็นใครอ่ะฮะ
แบะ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 
ไอ้นี่เป็นบ้าใบ้เอ้ยพวกเรามาจับตัวมันหน่อยเว้ยมาช่วยกัน พอสิ้นคำของมหาดเล็กทหารหลายนายก็วิ่งกลูกันเข้ามาจับไอ้ใบ้ขอทาน
แบะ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 
มึงจะมาแบะแบะอะไรของมึงเนี่ยฮะนายกูอยู่ไหนมึงบอกมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ว่าทหารจะเค้นความจริงจากไอ้บ้าใบ้สักเพียงใดก็ตาม มันก็ไม่สามารถตอบอะไรใครได้ ดังนั้นพวกข้าราชบริพารของเจ้าชายสีหราชจึงได้นำตัวไอ้ใบ้คนบ้ากลับไปยังเมืองให้พระราชาพระองค์ทรงได้ตรวจสอบความจริงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มาถึงเมือง เหล่าทหารก็ได้นำตัวไอ้ใบ้ไปเข้าเฝ้าพระราชาทันที และหลังจากที่ไอ้ใบ้เห็นพระราชามันก็ดีใจมากมันรีบวิ่งตรงเข้าไปสวมกอดพระราชาทันทีอ้าวเอ้ยทหารจับตัวมันเอาไว้มันคิดจะวิ่งมาสวมกอดเรา พระเจ้าค่ะ นี่ไอ้ใบ้ เอ็งบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ ว่าเอ็งเอาลูกของข้าไปไว้ที่ไหนอ่ะ แบะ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  แม่เราว่ามันคงจะไม่รู้เรื่องอ่ะเฮ้ท่านทหารทั้งหลาย สภาพมันเป็นบ้าใบ้แถมยังเป็นขอทาน คงจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรทำพยันอันตรายลูกชายของเราได้แน่นอน ลูกชายของเราจะต้องเกิดอันตรายทางด้านอื่น ไอ้ใบ้ผู้นี้คงจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไปเนรเทศมันไป เอาออกไปให้พ้นจากเมืองของเรา ห้ามให้มันกลับมาเหยียบเมืองของเราอีกจำเอาไว้ด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเหล่าทหารก็ได้นำตัวไอ้บ้าใบ้ออกมาพ้นประตูเมือง พร้อมกับขับไสไล่ส่งเนรเทศมันออกให้ห่างไกลจากเมืองเมืองนี้ ไอ้บ้าใบ้เศร้าโศกเสียใจเป็นที่สุด ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวมันเองก็คือเจ้าชายสีหราชนั่นเอง คงจะเป็นข่าวกรรมของมัน มันถึงได้ระเห็จออกจากเมืองที่เป็นเมืองของตนเอง เดินทางออกไปไกลแสนไกลและไม่รู้ด้วยว่าเป้าหมายข้างหน้าจะต้องไปเจอกับอะไรมีอะไรที่จะคอยมันอยู่ ไม่อาจจะรับรู้ได้เลยครับท่านผู้ฟัง ช่างน่าสงสารจริงๆผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเจ้าชายสีหราชถึงต้องเสียใจตลอดชีวิตเลยทีเดียวครับ เจ้าชายสีหราชในคราบของไอ้บ้าใบ้ขอทาน เศร้าโศกเสียใจอยู่นานวัน ร้องห่มร้องไห้ในทุกค่ำคืน เศร้าโศกเสียใจไปก็แค่นั้น พระองค์ก็ทรงคิดได้ว่าจะต้องหาคู่แท้หารักแท้ให้เจอให้ได้สักวันหนึ่งเพื่อเป็นการถอนคำสาปของนางฟ้าตะมินั่นเอง วันหนึ่งไอ้บ้าใบ้ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังซักผ้าอยู่ที่ลำธารหน้าตาของหล่อนช่างสะสวยอาจจะพอไปวัดไปวาได้เจ้าชายสีหราชเห็นเข้าดังนั้น จึงได้เข้าไปทำการเกี้ยวพาราสีเจ้าหล่อน
แบะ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 บู อุ๊ยอะไรอ่ะขอทานสกปรกบ้าใบ้พูดน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินน่ะแถมท่าทางก็ยังทะลึ่งตึงตังอีกด้วยอ่ะไปไอ้บ้าใบ้ไปไกลๆจากฉันอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันกลัวเหลือเกินน่ะแบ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 ะบูแบะบูแบะบูไปอย่ามาใกล้ฉันนะไอ้บ้าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยขอทานบ้าใบ้จะรังแกลูกอ่ะ
ไหนไอ้ขอทานที่ไหนวะฮะมึงจะมามั่วกับลูกกูอ่ะอ๋ออยู่นี่เองเอากระบาลมึงมาให้กูแพ่นซะดีๆ
แบะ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 
เจ้าชายสีหราชรู้ว่าไม่สำเร็จพระองค์ก็ทรงวิ่งตีนแตกหนีตายออกจากสถานที่แห่งนั้นทันที เป็นแบบนี้เนิ่นนานหลายปีครับท่านผู้ฟัง ไม่ว่าเจ้าชายสีหราชจะผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของผู้หญิงคนไหน จะเข้าไปทำการเกี้ยวพาราสีเขา ผู้หญิงเหล่านั้นทุกคนก็ต่างรังเกียจแล้วก็หวาดกลัวพระองค์ บรรดาผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆก็วิ่งมาทำร้ายร่างกายเจ้าชายสีหราชจนพระองค์ทรงบาดเจ็บ บางครั้งก็ถึงกับหัวร้างข้างแตกเลยทีเดียว จนเวลาผ่านไปถึง4 ปีกว่า บัดนี้เจ้าชายสีหราชอายุของพระองค์ก็ใกล้เข้าสู่อายุ 25 ปีเต็มทนแล้ว พระองค์ทรงท้อแท้พระทัยมาก คิดว่าชาตินี้คงจะไม่สามารถมีรักแท้ได้ อาจจะต้องมีสภาพเป็นขอทานบ้าใบ้แบบนี้ตลอดชีวิตก็อาจจะเป็นไปได้ เมื่อพระองค์ทรงคิดได้ดังนั้น ก็ทรงเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา ในขณะเดียวกันนั้นก็มีผู้ชายสองคนเดินผ่านมา ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของเจ้าหญิงกำลังจะทำการเสี่ยงเลือกคู่ เจ้าชายสีหราชในคราบของขอทานได้ยินเข้า ก็ถึงกับแสดงหน้าตาดีอกดีใจขึ้นมาทันที
แบะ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 
พระองค์ทรงลิงโลดแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีทันใด หนึ่งในสองของผู้ชายคนนั้นก็เลยพูดกับพระองค์ว่า โอ้ ไอ้บ้าใบ้ เอ็งก็ลงไปเลือกคู่ดูบ้างสิ เจ้าหญิงอ่ะ พระองค์อ่ะไม่ได้รังเกียจรังงอนใครเลย เนี่ยอยากดีมีจนสูงต่ำดำขาว ไปร่วมพิธีกันได้หมด อยู่ที่ว่าพระองค์จะทรงเลือกหรือเปล่า เอ็งก็ไปได้นะไอ้บ้าใบ้ ถึงพระองค์จะไม่เลือกแก แต่แกไปถึงอ่ะที่นั่นน่ะมีอาหารการกิน ผลหมากรากไม้เอาไว้ต้อนรับผู้คนเยอะแยะมากมาย ไปเถอะนะไอ้บ้าใบ้ ไปกินให้เต็มอิ่มสักมื้อของเองเถอะ
แบะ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 
หลังจากนั้นเจ้าชายสีหราชก็พยักหน้ารับคำพร้อมกับวิ่งตรงไปที่เมืองของเจ้าหญิงทันที และเมื่อไอ้ใบ้มาถึงพิธีก็กำลังเริ่มพอดี ไอ้ใบ้ทำหน้าตาเก้เก้กังกังเดอะเดอะเดอะเดอเดินไปที่ลานเลือกคู่ แบะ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 บู และหลังจากที่เจ้าหญิงมองเห็นเจ้าชายสีหราชในคราบของขอทานบ้าใบ้ พระองค์ก็ทรงผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของเจ้าชายสีหราชทันที เพราะว่าทุกๆคนเห็นว่าไอ้ขอทานคนนั้นช่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน มีเพียงแค่เจ้าหญิงมาลีเพียงแค่พระองค์เดียว ที่มองเห็นว่าเจ้าชายสีหราชนั้น พระองค์ทรงรูปทอง และก็หน้าตาของพระองค์นั้นทรงพระสิริโฉมงดงามเหลือเกิน เมื่อเห็นดังนั้น เจ้าหญิงมาลีจึงได้เสี่ยงพวงมาลัยไปหาเจ้าชายสีหราชนั่นเอง คนในงานพากันตกใจเลยทีเดียวไม่นึกเลยว่าเจ้าหญิงมาลีจะมีสเปคแบบนี้ โอ้ย ถ้ากูรู้ว่าเจ้าหญิงชอบผู้ชายแบบเนี้ยกูไม่แต่งองค์ทรงเครื่องมาขนาดนี้หรอกทำตัวบ้าๆบอๆมาดีกว่าดูสิสเปคผู้หญิงเป็นแบบเนี้ยแอปแป้ปฏิแก๊สกูไม่น่าเลยอะแต่งตัวมาสหล่อขนาดนี้ ใช่กับผมด้วยกับผมไปถึงเจ้าชายของเมืองใหญ่เจ้าหญิงกลับไม่เลือกไปเลือกคนบ้าใบ้มาทำผัวโอ้ยไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนไปดีกว่ากับผมขอไปก็แล้วกันลาขาดไม่กลับมาเหยียบที่เมืองนี้อีกแล้วอ่ะไร้สาระสิ้นดี และหลังจากที่บรรดาผู้ชายที่มาร่วมงานค่อยๆทยอยกันกลับทีละคนสองคน บริเวณงานเลือกคู่ก็เริ่มเงียบสงบลง เจ้าชายสีหราชได้เดินมาหาเจ้าหญิงมาลี และเจ้าหญิงมาลีก็ได้ใช้มือของพระองค์กุมไปที่มือของเจ้าชายสีหราช พระองค์ทรงเป็นใครเพคะ ถึงได้มีสิริโฉมงดงามหล่อเหลาถึงขนาดนี้ เนื้อตัวของพระองค์ก็ดังเช่นทองคำ ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมาไม่เคยเห็นว่ามีใครที่จะสวยงามได้ขนาดนี้ พระองค์เป็นกษัตริย์จากเมืองใด หรือว่าเป็นเทวดาจากสวรรค์ชั้นไหนเหรือเพคะ คือว่าเราเป็นเจ้าชาย เราถูกสาปให้กลายเป็นขอทาน เราดีใจเหลือเกินที่องค์หญิงเห็นร่างจริงของเรา ทุกคนที่เห็นร่างเราเป็นเพียงแค่ขอทานบ้าใบ้ ก็ต่างรังแกเรา สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับร่างกายของเรานานนับไม่ถ้วน เราดีใจเหลือเกิน ที่เจ้าหญิงมาลีพระองค์ทรงมีตาทิพย์มองเห็นร่างกายของเรา และในขณะที่เจ้าชายสีหราชและเจ้าหญิงมาลีกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นก็คือ อายุของเจ้าชายสีหราช ก็ได้ครบ 25 ปีบริบูรณ์ในช่วงเวลานี้เอง และหลังจากที่เจ้าชายสีหราชอายุครบ 25 ปีแล้วร่างกายของพระองค์ก็เริ่มกลับกลายเป็นสีทอง มีพระสิริโฉมงดงามดังเช่นการก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองสร้อยสังวาลกลับมาบรรจงอยู่ในร่างกายของเจ้าชายดังเดิม และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจนี้ก็เกิดขึ้นต่อหน้าของชาวเมือง ทุกคนต่างแซ่ซ้อนสรรเสริญว่าเจ้าชายสีหราชเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามเหลือเกินและเจ้าหญิงมาลีนั้นพระองค์ทรงเป็นคู่แท้ของพระองค์เพราะมีเพียงแค่เจ้าหญิงมาลีพระองค์เดียวเท่านั้นที่เห็นร่างจริงของเจ้าชายสีหราช และหลังจากนั้นเจ้าชายสีหราชกับเจ้าหญิงมาลีก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกันในเวลาต่อมานั่นเอง และหลังจากที่เจ้าชายสีหราชและเจ้าหญิงมาลีทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสกันแล้ว ทั้งสองพระองค์ก็ได้ตัดสินใจกันว่า จะเดินทางกลับเมืองของเจ้าชายสีหราช เจ้าหญิงมาลีก็พอพระทัยพระองค์เต็มใจที่จะเดินทางกลับพร้อมกับเจ้าชายสีหราช และต่อมาทั้งสองพระองค์ก็ครองรักกันด้วยความสุขตราบนานเท่านานครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ